ครั้งหนึ่งค่ะ
พูดถึงตรงนี้แล้วนี่นะ อยากจะแนะนำ คนที่บอกว่าเขาไม่มีที่ดิน จะปลูกอะไรกินเนี่ย อาตมาว่า มันไม่สิ้นไร้ไม้ตอกถึงขนาดนั้นหรอก ไม่มีที่ดินที่จะปลูกกินซะเลยเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้หรอกมันต้องมีบ้านอยู่ที่อยู่ที่รอบๆข้างๆบ้านข้างล่าง แล้วก็ปลูกรอบๆข้างล่างก็ได้ปลูกรอบๆข้างล่างไม่ได้ก็เอากระถางเอาอะไรมาใส่ดิน ห้อยขึ้นข้างบน แล้วก็ปลูกสิ ปลูกข้างล่างรอบๆแม้มันจะมีน้อยๆแล้วก็ปลูกรอบๆน้อยๆนั่นแหละ มันไม่พอแล้วก็เอาข้างบนเราใส่กระถางขึ้นข้างบน เป็นกระถางสองชั้น เป็นคอนโด กระถางชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองชั้นที่สามยิ่งกระถางสามชั้นนี่นะรดน้ำชั้นบนเลยนะมันลงมาสามชั้นที่สามเลยสบายจะตายไป อะไรพวกนี้มันไม่ได้เป็นความสิ้นไร้ไม้ต่อของความคิดเลย มันมีความคิดที่จะคิดได้ นะแล้วก็ไม่จนแต้มหรอก ถ้าใครคิดว่าชีวิตกสิกรรมเนี่ย ปลูก ผักพืชผลไม้ นะเพื่อที่จะอยู่จะกินเพื่อชีวิต ปลูกเพื่อกินเนี่ย ยังไงคนจะมีบ้านแค่กระท่อมกระรอบกระท่อม มีบ้านแค่กระท่อมของตัวเองหน่อยเดียวแค่ปลูก ลอยไว้หรือข้างล่างของ รอบกระท่อม ข้างล่างก็ห้อยไว้อย่างที่ว่าเนี่ยคอนโด2ชั้น3ชั้นเนี่ย เหลือกินเหลือใช้ เหลือกินเหลือใช้จริงๆเป็นแต่เพียงว่าความคิดเท่านี้คิดไม่ออก ถ้าคิดออกอย่างที่อาตมาพูดเล่าไปทำ รอดแล้ว แม้ที่ดินที่เราอยู่นั้น จะไม่เป็นที่ของเรา แต่เราอยู่ได้จะได้โดยการตกลงอย่างไรก็แล้วแต่ เราก็ใช้ การกสิกรรมอย่างที่ว่านี้ก็ได้แล้วนี่ มันจะมีปัญหาอะไรมันพออยู่พอกินคนเราไม่สิ้นได้ไม่ต่อหรอก แต่ก็ ไม่เคยคิดอ่านกัน โอ้โหเนี่ยผักขมผักอะไรอะไรทำไมมันงามจังเลยนั่นนะเอาไปของบ้านราชใช่ไหมเมื่อกี้อ่ะ เนี่ยพวกนี้บ้านราชทั้งนั้นเนี่ย บ้านราชเนี่ยโอ้โห อะไรอะไรก็ขุดมากินเอามากินได้เยอะแยะ ปลูกเติมเกิดเอง
ค่ะที่บ้านลาดค่ะหลวงปู่
เกิดเอง ปลูกให้มันเติมไป มันเลยเยอะแยะไปหมดเลยแจกป้ายนี่แหละแสดงให้เห็นเลยเนี่ยถ้ามันอยู่กันไปเป็นปีเลยเนี่ยนะ อาตมาจะเร่งรัดพัฒนาชาวบ้านรานให้ปลูกขึ้นมา แผ่นดินเรายังมีเพิ่มอย่างนี้ปลูกให้มันเหลือให้มันเกินมากขึ้นเยอะเลยจะได้จ่ายแจกเกื้อกูลกินกันขึ้นไป พวกเราจะอยู่ได้ตลอดเลย แล้วก็เลี้ยงคนอื่นได้ด้วย พวกเรานี่คนจนนะไม่ได้มีสตุ้งสตังอะไรเลย วันวันนึงไม่ได้จ่ายได้เจออะไรมีแต่ทำกินทำอยู่นี่ไปสบายสงบเรียบร้อยเพราะเรามีปัญญารู้ความพอว่าเราไม่ต้องไปเอาแสงนั่นสีนี่ไปเอาอันโน้นอันนี้จะต้องไปอย่างงนอย่างนี้ จะต้องไปเที่ยวเตรตรงนั้นจะต้องออกไปสัมผัสอะไรตรงนี้อะไรมากมาย เป็นการรู้มีความรู้มีปัญญา แล้วก็รู้ถึงแกนอยู่ของชีวิตปัจจัยชีวิตที่จะอาศัยอยู่จะยังชีพไป คนนี่มันโง่กว่าสัตว์เดรัจฉานเยอะ สัตว์เดรัจฉานมันก็กินกินอยู่ๆแล้วมันก็นอนกินอยู่ๆมันก็นอนก็มันพอแล้ว มันไม่ไปได้หาเรื่องที่จะทำอย่างง้นสร้างอันนี้แย่งที่ดินแย่งอันนู้นแย่งอันนี้มันไม่ทำ มันก็เลยสบายกับคนเยอะ ไอ้คนนี้จะไอ้นู่นก็จะเอาไอ้นี่ก็จะแย่งไอ้นี่ก็จะ ก็เลยทุกข์ ลำบากลำบนแล้วก็ตีกันแย่งกัน ทะเลาะทรมานอะไรกัน
ผมรู้สึกว่าเสรีภาพไม่ใช่ที่หนึ่งในชีวิตของผมซึ่งอาจจะมีความคิดแตกต่างกับหลายท่านนะครับเนื่องจากผมเรียนน้อยผมก็เลยคิดอย่างนี้หรือเปล่า <laughs> ผมก็ไม่รู้นะครับ
ถูกแล้วคิดถูกแล้วจะเรียนน้อยเรียนมากคิดถูกแล้วก็ใช้กับชีวิตได้เลยใครเขาเรียนมากๆแล้วใช้กับชีวิตไม่ได้ฟุ้งเฟ้อรู้มาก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 ดีไม่ดีก็เอาความรู้มากนั่นแหละ
สรุปนะครับ ครับผม
เอาไปพ่นเอาไปอธิบายเอาไปพูด เพื่อที่เอาให้เขาได้รายได้เอามาเลี้ยงชีวิต มันสิ้นไรไม่ตอกแต่พวกเราเนี่ยไม่ ทำสิ่งที่มันเป็นปัจจัยชีวิตแท้ๆคืออาหารเลย นี่คือสุดยอดแล้วเป็นหนึ่งในโลก คนอื่นเขาจะมีสองมีสามมีสี่เขาก็เฟ้อกันไป คนรู้จักจุดหนึ่งคืออาหารเนี่ยเป็นหนึ่ง เมื่อทำอาหารเครื่องอาศัย กินใช้ตั้งแต่กวลิงกราหารนอกนั้นก็เรียนรู้ผัสสะอาหาร มโนสัญเจตนาหารวิญญาณอาหาร แค่เรียนรู้แค่นี้สี่อาหารเนี่ยแล้วก็จัดการชีวิตอยู่ได้อย่างสบายแล้วกวลิงกลาหารเราก็มีกินไม่เป็นทุกข์ผัสสะอาหารเราก็ไม่เป็นทุกข์เจตนาอาหารเราก็ไม่เป็นเจตนาที่จะไปมีกามตัณหาไปเป็นภวตัณหาอะไรมีแต่วิภวตัณหาเป็นเจตนาจบเลย วิญญาณอาหารของเราก็อยู่กับรูปกับนาม สบาย เนี่ยอธิบาย
กราบขอบคุณท่านครับ
อาหารสี่จบเลยนะเนี่ยสั้นๆอย่างสรุป
นิมนต์พระท่าน
มนต์พ่อท่านค่ะไว้คราวหน้า
กล่าว ปิดท้ายนะครับ
อ้าว ไม่มีอะไรแล้วนะอาตมาเทศกันแล้วกัน นะ เพราะฉะนั้นในสังคมหรือว่ามนุษยชาติที่มัน มีชีวิตดิ้นดอกแดกดอกแดกกันอยู่เนี่ย เกิดจากความโง่เกิดจากจิตวิญญาณที่มันไม่มีปัญญารู้จักสิ่งที่เป็นจริงตามความเป็นจริง อะไรมันเป็นจริงอยู่ตามความเป็นจริงไม่ว่าจะอยู่ภาคไหนอยู่ เอสกิโม อยู่ แดนทะเลทราย หรือว่าอยู่ในย่านในโซนอย่างพวกเราอยู่ ที่ไหนก็ตาม เราไม่โง่เง่าจนกระทั่งว่าเราจะยังชีพของเรา กับการอยู่กับสังคม ยังชีพของเราอยู่ กับการอยู่กับสังคม ตามที่เราถูกกำหนดหรือมันมาตกอยู่ที่ไหนคนตกอยู่ในเอสกิโมแดนที่มีแต่น้ำแข็งคนอยู่ในทะเลทรายมีแต่ทะเลทรายกับแดดเปรี้ยงๆนะหรือคนอยู่ในที่เป็นมัชฌิมประเทศอย่างพวกเราเนี่ยอยู่อย่างในโซนที่ดีที่สุดแล้ว ก็ได้เปรียบหรือว่าได้อะไรต่ออะไรกว่าเขา จะบอกว่าได้เปรียบมันก็ไม่เป็นการได้เปรียบหรอกเพราะว่าถ้าเราเข้าใจกรรมวิบาก เราเข้าใจกรรมวิบากแล้วคนจะไปเกิดในทะเลทราย มันก็เป็นกรรมวิบากของเขา ที่เขาไม่รู้จะกรรมวิบาก กรรมโยนิกรรมพาเขาเกิดพาเขาเป็นคนจะไปเกิดที่ เอสกิโมแดนน้ำแข็ง ก็กรรมพาเขาเกิดเขาก็ไม่รู้ คนจะไปเกิดเอธิโอเปียคนจะไปเกิดนิวกินี คนจะไปเกิดในแดนที่ ทุกข์ร้อนมากแต่เขาหลงว่าเขาสุข ก็คืออย่างอเมริกาเป็นต้น เป็นพวกหมาหอบแดดอเมริกานี่พวกหมาหอบแดดซอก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  แล้วเขาก็หอบแดดแล้วเขาก็เสวย กินกระดูกกินเลียน้ำลายอะไรของเขาอยู่เขาก็นึกว่าเขา เป็นสุขหรูหราฟู่ฟ้าได้เสพได้สุขได้อะไรต่ออะไร เขาก็ไม่รู้ตัวหรอกเขาก็หมาหอบแดด เลียกระดูกกินน้ำลายเขาก็อยู่อย่างนั้นแหละ เขาก็ไม่รู้ตัว นะเพราะงั้นการศึกษาที่พระพุทธเจ้าท่านสอนเราเนี่ย พวกเราจึงเป็นแดนมัชฌิมประเทศ เป็นแดนที่สามารถที่จะ เข้าใจความเป็นกลางรู้จักอะไรเป็นอะไรแตกต่างกันออกมา ทำให้เราเกิดการรู้จากความแตกต่างกันเพราะของเราเป็น อย่างสีเป็นสีขาวไงสีกลาง เพราะสีอะไรมาจะเป็นสีแดงสีเขียวสีเหลืองสีอะไรมาแตะกับปั๊บเราจะรู้หมดเลย เราจะเข้าใจหมดเลยอย่างอาตมาเนี่ยอาตมาเห็นว่าพวกนี้เขาก็ดิ้นรนดิ้นรู้นั้นเพราะว่าเราเองเราไม่มีอะไร เรากลางๆเราก็ขาวเราไม่มีอะไรเพราะเราจะเห็นอันอื่นเขาหมดเลยชัดเจน เราก็เห็นเขาทุกข์ก็ช่วยกันไป เราช่วยได้ก็ช่วยไปแต่เรานี่ช่วยอะไรไม่ได้มากมาย ไม่ต้องไปพูดว่าเราจะไปช่วยถึงขั้นเอสกิโมไปช่วยถึง ทะเลทรายหรือไปช่วยอเมริกาไปช่วย คิมจองอึนอะไรนี่เราก็ช่วยเขาไม่ได้หรอก เราก็ช่วยแต่ผู้ที่จะเขาเข้าใจ แล้วเราก็แสดงตัวของเราว่า เราหยุดแล้วเราสงบแล้วเราสมบูรณ์แล้วเราสบายแล้ว ให้เขาเห็นเราก็บอกเขาคนตาดีเขาจะเชื่อเขาจะเห็นก็จะเข้าใจเขาก็จะมาเอาตาม คนไม่เชื่อไม่เอาตามก็แล้วแต่เขา let it be ของใครของมันก็เท่านั้นเอง นะนี่คือสิ่งที่มันเกิดมันเป็นอยู่ อาตมามีชีวิตอยู่นี่ก็จะ ยิ่งเห็นความเป็นจริงอันนี้มากขึ้นแล้วก็บอกก็พูดไป ขณะนี้ที่อาตมาพูดอะไรๆเนี่ยมันก็มีการบันทึกมีการอะไรๆไป ไม่น่าจะเกิน100 ปีเขาจะเห็นเลยว่าอาตมาพูดสิ่งเหล่านี้นี่ถูกต้องหมด ไม่น่าจะเกิน100 ปี ตอนนี้คนเห็นบ้างก็เอา อย่างพวกเรานี่เห็นแล้วและพวกเราก็สบายแล้ว ใครที่นั่งอยู่เนี่ยฟังอาตมาแล้วรู้จักว่าชีวิตของเรานี่เจอที่อยู่แล้วเสนาสนะสปายะบุคคลสปายะอาหารสปายะธรรมสปายะ ครบแล้วสปายะสี่ไม่ไปไหนแล้วใครรู้สึกอย่างนั้นบ้างยกมือ เอ๊ะทำไมกระพ้องกระแพร่งมันยกมือหรือไม่ได้ยิน อ้าว
ยกมือค้างไว้หน่อยค่ะ จะได้ถ่ายไปแต่ละบ้านนะคะ
เอายกมือถ้าใครเข้าใจว่าที่นี่นะที่เราอยู่กันทุกวันนี้ขณะนี้เนี่ยเป็นสถานที่สัปปายะนี่สี่สบายแล้วผู้คนก็สบายนะอาหารก็สบายธรรมะก็สบายแล้วโอ้โหไม่มีที่ไหนที่จะสบายเท่าที่นี่แล้วนี่อาหารสบายสี่เนี่ยพอแล้วก็เห็นอย่างนั้นแล้วเนี่ยยกมืออ้าว เวลาก็หมดแล้วด้วย โหครบเลย <laughs> จะเอาอะไรอีกอ่ะ <laughs> ครบสบายแล้วตั้งสบายสี่พระพุทธเจ้าสอนไว้นี่ครบแล้วถ้าเข้าใจมีอะไรหรอกในชีวิตมนุษย์นะ